อินได้เดินตามบาร์เทนเดอร์หญิงไปตามตรอกซอกซอยต่างๆ อินถามขึ้นมา เน่ ว่าแต่คุณชื่ออะไรล่ะ เรียกฉันว่าแอมเบอร์แล้วกันค่ะ อินนั้นมีดวงตายมทูต ดังนั้นเขาจึงรู้ว่านั่นไม่ใช่ชื่อจริงของเธอ โอเค ผมจะเรียกคุณว่าอย่างนั้นละกันนะ ทั้งสองคนหยุดเดินที่หน้าอาคารแห่งหนึ่ง หัวหน้าคุณอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ ถ้าไม่ใช่แล้วฉันจะพาคุณมาทำไมล่ะคะ เข้าไปเลยค่ะ อินเดินตามแอมเบอร์เข้าไปในอาคารนั้น พวกเขาได้เข้าไปในห้องห้องหนึ่ง อินได้พบชายวัยกลางคนไว้หนวดเครากำลังนั่งคุยโทรศัพท์อยู่ เออ นั่นแหละนะ ที่นั่นน่ะดีแล้ว โอ้ว่าไงแอมเบอร์ ไอ้หมอนั่นใครน่ะ แฟนเธอเหรอ ไม่ใช่ค่ะ คนนี้เขาบอกอยากจะเข้าร่วมแก๊งเรานะคะ อินถามด้วยความสงสัย นี่ผมต้องทำพิธีสาบานตนเพื่อเข้าแก๊งหรือเปล่านะ ดูหนังเยอะไปแล้วไอ้หนุ่ม ก่อนอื่นเลย นายเป็นใครและต้องการอะไรจากเรา ผมชื่ออินและใช่ผมเป็นคนเอเชียน่ะ โอ้ นี่ฮาว นั่นเหยียดเชื้อชาตินะครับ แล้วสรุปนายต้องการอะไร ก็ผมก็แค่เบื่อชีวิตธรรมดาน่ะ แล้วผมก็อยากเป็นมือลอบสังหารของแก๊งนี้ด้วยน่ะ เขาก็บอกแบบนั้นกับฉันค่ะ ฟังนะไอ้หนุ่ม ก่อนที่นายจะทำงานระดับนั้นได้ นายต้องเริ่มจากการเล็กๆก่อนนะ จะให้ผมทำอะไรก็บอกมาเลยครับ นายลองไปส่งของนี่ตามที่อยู่นี่แล้วกัน ชายวัยกลางคนยื่นกระเป๋าและกระดาษหนึ่งมาให้อิน โอเคครับ เราจะไม่รับผิดชอบถ้านายโดนตำรวจจับ และถ้านายบอกข้อมูลของเราให้ตำรวจแล้วก็นายก็จะโดนฆ่านะ ตกลงไหม โอเค ผมไปเลยแล้วกัน อินเดินออกจากห้องไป ในนี้คงเป็นยาเสพติดหรืออะไรผิดกฎหมายแน่ๆแหละแต่ก็ช่างมันเถอะ เอาล่ะไหนดูซิต้องไปส่งที่ตรอกนี่เหรอ ขณะนั้นก็มีชายผมทองหน้าตาอันธพาลเดินมาข้างหลังของอิน นี่แกน่ะเด็กสองของใช่ไหม ไง พอดีผมมาทำงานวันนี้วันแรกน่ะ ก็เลยค่อนข้างงงนิดหน่อย งั้นล่ะ สิ่งที่นายต้องทำก็แค่ส่งกระเป๋านั้นมาให้ฉัน แล้วก็จากไปโดยดี เข้าใจนะ ในกระดาษนี่บอกให้เก็บเงินด้วยน่ะ$300จ่ายมา ฉันบอกให้ส่งมาไงเล่า ชายคนนั้นควักมีดออกมา งี้นี่เอง งานนี้ค่อนข้างสนุกแหละฮะ อินกำกระเป๋าไว้แน่น ชายคนนั้นวิ่งเอามีดเข้ามาหาอิน อินใช้กระเป๋าฟาดไปที่ข้อมือของชายคนนั้น ทำให้มีดหลุดมือ จากนั้นเขาก็กระโดดเตะก้านคอชายคนนั้นจนหมดสติ ตอนสมัยเรียนไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เลยแฮะ เอาแต่เรียนอย่างเดียว อินค้นตัวชายคนนั้นเพื่อหาเงิน มีตั้ง500 ดอลลาร์เลยเหรอ ถ้าเอา200 ดอลลาร์ค่ากระเป๋าตัวเองก็ไม่เป็นไร อินกลับมาที่อาคารแห่งเดิม หัวหน้า นี่เงิน ผมทำงานแรกเสร็จไปได้ด้วยดีเลยล่ะ ทีนี้รับผมเป็นนักลอบสังหารได้หรือยัง ได้ก็แย่แล้วต้องทดสอบฝีมือนายก่อนสิ แล้วต้องทำยังไงต่อล่ะ มาสู้กับฉันซะ หัวหน้าพุ่งเข้าใส่อิน อินพยายามกระโดดเตะไปที่หน้าของหัวหน้า แต่หัวหน้าใช้มือรับเท้าของเขาไว้ได้ ทำให้อินเสียหลักและล้มลง แต่เขาหมุนตัวหลุดออกมาจากมือของหัวหน้ามาได้ อินได้พุ่งเข้าไปพยายามจะต่อยหัวหน้า หัวหน้าพยายามใช้ศิลปะการต่อสู้ทุ่มอิน แต่ว่าอินหมุนตัวออกจากมือของหัวหน้าได้ แต่จากนั้นอินก็หัวฟาดพื้น เขาสลบไป เน่ตื่นได้แล้ว ฮะ ขอประเมินฝีมือนายเลยแล้วกันนะ ความคล่องตัวของนายค่อนข้างสูง แต่ยังขาดความแม่นยำ พละกำลังและศิลปะการต่อสู้ของนายไม่ได้เรื่องเลย นายค่อนข้างกากเลย แหงอยู่แล้ว ผมถนัดการลอบสังหารไม่ได้ถนัดการต่อสู้สักหน่อย ผมใช้อาวุธเก่งนะจะบอกให้ ผมวางแผนและก็จัดร่องรอยการฆาตกรรมได้ดีด้วย ก็ได้ฉันจะให้นายฝึกงานเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน หัวหน้าได้มอบรูปภาพของชายคนหนึ่งให้อิน อินรับไว้ ไปฆ่าเจ้าหมอนี่ซะ หมอนี่มันทรยศขโมยเงินที่เราอุตส่าห์ฟอกมาไปให้ตัวเอง กำจัดไม่ให้เหลือร่องรอยด้วยล่ะ แล้วก็อย่างเช่นเคย ไม่รับผิดชอบถ้านายโดนตำรวจจับ รับทราบครับหัวหน้า อินมองไปที่รูปภาพของชายคนนั้น แล้วมองเห็นชื่อด้วยความสามารถของดวงตายมทูตของเขา ชื่อของชายคนนั้นคือรอนดี้ ไว้ใจผมได้เลยหัวหน้า อินเดินทางกลับมาที่ห้องพักของตัวเองเพื่อวางแผนและสืบหาที่อยู่ของรอนดี้ ตัดมาที่รอนดี้ เขากำลังตรวจสอบระบบความปลอดภัยของตัวเองอยู่ เขาทรยศแก๊งตัวเองด้วยการขโมยเงินที่แก๊งมาเฟียบลูซันอุตส่าห์ฟอกมาและบอกข้อมูลให้ตำรวจรู้ ดังนั้นเขาจึงมีความหวาดระแวงว่าจะมีใครมาสังหารเขาเป็นอย่างมาก เขาจึงใช้เงินที่เขาขโมยมาติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยไว้ทั่วที่อยู่อาศัยของเขา แต่ในวันหนึ่ง ณ เวลาประมาณตีสอง รอนดี้ก็ปิดระบบรักษาความปลอดภัยของเขาโดยไม่ทราบสาเหตุ อินเดินผ่านเข้าระบบรักษาความปลอดภัยของรอนดี้มาอย่างสบาย เขาเดินไปที่ห้องกล้องวงจรปิด จากนั้นก็ลบข้อมูลทั้งหมดของกล้องออก จากนั้นเขาก็ย่องไปที่ห้องนอนของรอนดี้ระหว่างเขาหลับ ต่อมาอินเลยได้บีบคอของรอนดี้โดยไม่ทันตั้งตัว อินกำคอของรอนดี้ไว้แน่น ส่วนรอนดี้ก็ดิ้นทุรนทุราย อินบีบคอรอนดี้ไปสักพัก จนเขาหมดลมหายใจ งานนี้มันง่ายชะมัด ด้วยพลังของ Death Note ไม่มีระบบรักษาความปลอดภัยแบบไหนจะหยุดฉันได้ ย้อนกลับไปตอนที่อินกลับมาที่ห้องพักของเขาจากการฝึกงาน เขาได้เขียนชื่อของรอนดี้ลงไปใน Death Note และระบุสาเหตุการตายเป็นการถูกบีบคอตายโดยมือสังหารที่บลูซันส่งมา แล้วเขาก็ได้กำหนดการกระทำก่อนตายของรอนดี้ให้ไปปิดระบบรักษาความปลอดภัยทั้งหมด ตัดมาที่ปัจจุบัน อินได้แบกร่างไร้วิญญาณของรอนดี้มาไว้ที่สวนหลังบ้านของรอนดี้เอง อินได้เตรียมพลั่วที่เขาใช้ประจำมาด้วย เขาเริ่มขุดพื้นดินสวนหลังบ้านของรอนดี้ จากนั้นก็โยนร่างไร้วิญญาณของรอนดี้ลงไปในหลุมและก็ฝังให้มิด เอาล่ะ Mission Complete เช้าต่อมา อินได้มาหาหัวหน้าที่อาคารแห่งเดิม หัวหน้า ผมจัดการเรียบร้อยแล้ว อินได้โชว์รูปถ่ายร่างไร้วิญญาณของรอนดี้ในหลุมให้หัวหน้าดู หัวหน้าพูดด้วยความแปลกใจ สุดยอด นายผ่านระบบรักษาความปลอดภัยระดับนั้นไปได้ยังไง ผมบอกแล้ว ผมเก่งเรื่องวางแผนฆาตกรรม หัวหน้ายิ้มขึ้นมา ก็ได้ ฉันจะรับนายเป็นมือลอบสังหารอีกคนของแก๊งบลูซันละกัน อินอุทานด้วยความดีใจ Yes ในที่สุด